สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารบูรพาพระเครื่องนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการเริ่มต้นซีรีส์ของ พระรอดนะครับ พระรอดลำพูนนะเนาะ หรือเขาจะเรียกว่าพระรอดมหาวันก็ได้นะครับส่วนที่จะคิดว่า มาจากกลุไหนบ้างนี่นะครับ ผมก็ยืนยันไม่ได้หรอกครับเพราะผมก็ไม่ได้ไปขุดนะเนาะ แล้วก็ไม่มีการบันทึกแน่นอนนะครับก็มีแต่การบอกเล่ากันต่อมานะครับว่า กุนู้นกุนี่ครับใครอยากจะอยู่กุสำคัญก็ ช่วยๆบอกกันไป ของคนอื่นก็อยู่กุอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วครับเรามาดูกันดีกว่าว่า พระท่านแท้ไหมนะครับถ้าแท้และเป็นพระรอดนะครับก็คือพระรอดลำพูนแล้วกันครับ ให้เกียรติจังหวัดเขาเลยนะครับพระรอดลำพูนเนาะ เอามาหาวันด้วยก็ได้นะครับ เนาะ เอาอย่างนั้นดีกว่าอย่าไป จับยัดกุนู้นกุนี้เลยครับ มันสับสนกันเปล่าๆเนาะผมถือว่าผมจะเรียกว่าเป็นพระรอดลำพูนแล้วกันนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ถามว่า คุณโทนบางแคเกี่ยวกับเรื่อง คราบดินคราบกุ รารักและแร่ดอกมะขามนะครับ4อย่าง ผมก็ขออนุญาตเนาะในเมื่อว่าถ้าเกิดว่า คุณโทนเขาไม่ว่าง เขายัง ท่านก็อาจจะมีภารกิจเยอะก็คงไม่ได้มาสนใจอะไรกับผมละครับ ก็ไม่เป็นไร ผมก็จะเสนอความคิดของผมว่า คราบกุ คราบดิน รารักครับ เอาแร่ดอกมะขามด้วยก็ได้ครับ4อย่างนี้นะครับ คือของชนิดเดียวกัน อยู่ด้วยกัน นะครับ เพื่อนๆคงจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าผมจะพูดว่าไงครับ จริงๆแล้วเขาคือรักครับ4อย่างเลยครับคราบดินครับ คราบดินคราบกุรารัก แร่ดอกมะขามครับ คือรักครับที่ ติดอยู่กับองค์พระแล้วก็เริ่มแปรสภาพเริ่มเปื่อยแล้วหลุดออกครับ เลยเกิดเป็น ลักษณะต่างๆเพราะว่าการใช้รักก็อาจจะไม่ได้ใช้รักชนิดเดียวกันหมด หรืออาจจะเกิดจากการที่ว่า ดินที่ใช้ทำพระรอดเนี่ยครับ ท่านอาจจะ ทำในลักษณะหลายๆลักษณะ จึงเกิดการเกาะ ของรักที่ไม่เหมือนกันทำให้การหลุดร่อนไม่เหมือนกันครับ รวมถึงความชื้น อะไรต่างๆนานาที่อยู่ในองค์พระนะครับ ก็อาจจะทำให้การเปลี่ยนแปลงของรักเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆถ้าไม่เชื่อผมนะครับ ก็ลองไปพิสูจน์ดูได้ครับลองค้นหาอยู่ใน อินเทอร์เน็ตครับ ใน Google นั่นแหละครับว่า ลาลัก หาบทความของลาลักษณ์นะครับ ไม่มีหรอกครับ เป็นคำ เขา AI นะครับเขาจะบอกอย่างเดียวเลยว่าเป็นศัพท์ที่ใช้อยู่ใน วงการ พระเครื่องนะครับ แร่ดอกมะขามก็เหมือนกันครับไม่มีนะครับแร่ดอกมะขามไม่มีครับ แร่ดอกมะขามก็คืออย่างที่ผมชี้ให้เพื่อนๆดูอยู่ตลอดเวลาว่าต่อไปจะมีประโยชน์ในการที่จะดูพระต่อไปก็คือ เม็ดสีของสีแดงนะครับที่เขาติดอยู่ เป็นหย่อมหย่อมมั่งเป็นจุดมั่ง ถ้ามาก ก็จะเรียกว่าลักแดงนั่นนะครับ ก็เส้นแดงๆที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละครับ เวลาเขากองลักนะครับ ใช้ผ้ากองนะครับบางทีเขาก็ลอดออกลอดมาเป็นเส้นบางทีส่วนที่เขาละเอียดที่เขากองมาได้ อันนี้แหละครับ ก็จะเป็นจุดสีแดงๆนะครับ ละเอียดครับ ส่วนวันนี้เราจะมาดูพระรอดลำพูนกันนะครับ องค์นี้ น่าจะเป็นพิมพ์ที่ใหญ่พอสมควรครับน่าจะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ มี ขนาด นะครับขอโทษนะครับ ความกว้างนะครับ 1.2 เซนครับ ความสูง 2.7 เซนครับนะครับ บอกขนาดเผื่อเพื่อนๆจะได้รู้ถึงขนาดของท่านนะเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่า ผมให้ฟังคำพูดของคุณโทนอยู่คำหนึ่งนะครับคุณโทนบอกว่า ไอ้คราบอันนี้ครับที่ตอนที่คุณโทนเขาพลิกข้างหลังนะครับพลิกหลังพระองค์พระมาครับ เขาบอกว่า คราบอันนี้ มันไม่สามารถที่จะ ล้างออกได้ครับ แกะออกก็ไม่ได้ครับ ทนมากครับ ผมจะมีบทความอยู่บทความหนึ่งนะครับเสียเวลาหน่อยนะครับ มีความตรงกันอย่างประหลาดครับ เป็นบทความของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกครับ ได้กล่าวถึง พระในตำนานครับก็คือพระซุ้มกอองค์เจ้าเงาะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผม รบกวนเวลาเพื่อนๆนิดนึงนะครับเสียเวลาหน่อยนะครับ เนี่ยฮะเขาเขียนไว้นะครับของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับ ผมจะมาถึงตรงที่พูดถึง ส่วนที่เราจะคุยกันเลยนะครับ เนี่ยฮะพระกำแพงซุ้มกอที่มีชื่อเสียงในวงการมีอยู่หลายองค์เช่น องค์เสมาองค์จำเริญวัฒนายากรองค์เสียอุดมกวัสลาภรณ์องค์ซุ้มกอดำแต่องค์ที่ดังที่สุดได้แก่พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกเนื้อสีแดงนะครับ ชื่อว่าองค์เจ้าเงาะครับผู้ที่ค้นพบคืออาจารย์ เชียนธีรสารนะครับ ซึ่งพบจากก้นหลุมนะครับจากก้นหลุมเลยนะครับ อาจารย์เชียนธีรสารท่านไปพบที่ก้นหลุมครับ ท่านเป็นคน ตั้งชื่อ ให้เนื่องจากผิวด้านหน้าและด้านหลังองค์พระมีราดำนะครับเห็นไหมครับมีราดำหรือราลัก เกาะติดแน่นเต็มไปหมดครับ ราดำหรือราลักเกาะติดแน่นเต็มไปหมด ซึ่งราดำ ดังกล่าวนะครับ เป็นพืชชนิดหนึ่งซึ่งพระได้อายุราดำจะเกิดขึ้น หากนำพระขึ้นจากกุใหม่ๆแล้วพยายามล้างผิวพระจะเสียถ้าพยายามล้างผิวพระ ก็จะเสียนะครับหมายความว่าถ้าขึ้นจากกุใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยถ้าล้างผิวพระจะเสียเลยนะครับ นี่นะฮะเขาบอกว่าราดังกล่าวเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับ มันบูรพาคงไม่ต้องแวะไปถามครับแต่ผมสงสัยว่าลาดังกล่าวเป็นพืชชนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันก็ไม่มีที่มาของความรู้นะครับ บอกว่าเป็นลาแล้วก็บอกว่าเป็นพืชเลยนะครับ ไม่มีงานวิจัยไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับไม่เป็นไรครับต่อไปเลยนะครับ สำหรับวิธีล้างที่ถูกต้องคือในเมื่อลาดำเป็นพืช หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ให้ถูกความชื้นลาดำจะค่อยๆตาย ถ้าปล่อยไว้นะครับไม่ถูกความชื้นนะครับลาดำจะตายไปเลยครับ แล้วฟังให้ดีนะครับแล้วจึงใช้น้ำยากัดกระเบื้อง ผสมน้ำในอัตราส่วน3:1ค่อยๆล้าง ซึ่งซุ้มกอดำองค์เจ้าเงาะนี้อาจารย์เชียนธีรสาร ท่านใช้เวลาค่อยๆทำการล้างถึง11ครั้งนะครับ จึงปรากฏ เงาะถอดรูปเป็นพระสังทองและยังทิ้งเศษลาลักติดองค์พระไว้บางส่วนเป็นเครื่องยืนยันความแท้ พระองค์เจ้าเงาะนี้ย้ายกุเรื่อยมาเคยอยู่ในความครอบครองของคุณนิยมอุศนีณอยุธยาเจ้าของทันจิตทัวร์นครสวรรค์เป็นระยะเวลา ยาวนานก่อนจะให้เศรษฐีจากฮ่องกงไลก็อตวินเช่าบูชาไปในว่า เพื่อรวบรวมจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ส่วนบุคคลที่ฮ่องกงลักษณะ private collection นะครับ มูลค่าสูงถึง50ล้านบาทไทยนะครับ นับเป็นการเช่าบูชาพระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ที่แพงที่สุด แชมป์เป็นครองแชมป์นะครับแพงที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับแต่เนี่ยนะครับ ผมจะให้ท่านฟังคำนี้นะครับ สำหรับวิธีล้างที่ถูกต้องซ้ำนะครับในเมื่อลาดำเป็นพืชนะครับ หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ให้ถูกความชื้นลาดำจะค่อยๆตายตายก็คือหมายความว่ามันก็แห้งตายเขาว่างั้นนะฮะ ตายแล้วนะครับจึงใช้น้ำยากัดกระเบื้องผสมน้ำในอัตราส่วน3:1ค่อยๆล้างนะครับน้ำยากัดกระเบื้องนะครับ ล้างพระนะครับ เพื่อนๆลองไหมครับ อาจารย์เชียนนะครับท่านใช้เวลาค่อยๆทำการล้างนะครับค่อยๆล้างนะครับ11ครั้งครับ11ครั้งนะครับถึงจะถอดรูปเป็นพระสังนะครับ เป็นองค์ในตำนานเนี่ยครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ ผมคิดว่าอันนั้นไม่ใช่ ลาลักษณ์หรอกครับนั่นแหละครับลักษณ์ครับ คุณสมบัติของเขาคือทนมากครับ ผมเคยเห็นคลิป บุคคลอยู่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ เอาเป็นว่าผมไม่นำคลิปเข้ามา นั่นละกันเนาะ เขาเคยเอา พระนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นรักเทียม เป็นสีที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เขาเอาไป แช่นะครับในน้ำยาเป็ดครับ1 คืนนะครับ ไม่สะเทือนเลยนะครับ <laughs> รักนี่ทนมากนะครับผมดูแล้วผมคิดแล้วว่า นี่ต้องเป็นรัก เขาก็เลยสรุปว่า ผิวองค์พระนะครับพระองค์นี้เป็นพระเก๊เขาบอกงั้นนะครับ เพราะ ใช้สีที่ สมัยใหม่มาก ทนที่สุดแต่ว่าไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นสีอะไรหรอกครับถ้าสีทนขนาดนั้นนะเอามาทำรถยนต์นะครับเอามาทารถยนต์แล้วโอ้ยสบายครับไม่ต้องซ่อมสีนะครับ เดี๋ยวมาดู พระรอดนะครับ ลำพูน พิมพ์ใหญ่นะครับ พระองค์นี้นะครับ จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่ผมเลือกพระองค์นี้มาเป็นองค์แรกก็คือว่า ท่านเป็นพระที่ ผิวพรรณไม่ได้สะอาดนะครับผมขอใช้คำนี้แล้วกันผมขอโทษพระด้วยนะครับผิวพรรณไม่ได้สะอาดนะครับ แต่ว่าพระลักษณะนี้แหละครับ องค์นี้แหละครับ ที่ผมเห็นเซียนเขาพูดกันนะครับว่าที่เขาพูดกันนะว่าเขาได้มานะครับจาก คนแก่ตามบ้านนะครับเอาใส่ไว้ในกระป๋องโอวัลตินครับเลยเกิดสนิม เลยติดอยู่ที่ องค์พระครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าเป็นสนิมหรือเป็นอะไรครับ สักครู่ครับ ครับผม มาชมพระกันเลยนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะว่าจะมีคราบดำๆติดอยู่ครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราดูให้ละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระหนกอยู่ที่ บริเวณ เนี่ยฮะ ด้านหลังท่านเนี่ยครับกระหนกนะครับ สมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นไม่มีแม้กระทั่งรอยบิ่นนะครับ หน้าตาติดคมชัดครับแล้วก็ ทุกเส้นสายก็ชัดเจนครับ พระรอดเนี่ยครับเป็นพระ ถ้าจะนับจริงๆนะครับผม เรียกว่าเป็นพระที่ผมชอบมากที่สุดด้วยนะครับ เพราะอะไรนะครับ ท่านมหัศจรรย์มากครับไอ องค์ท่านเล็กนะครับแต่ คมชัดจริงๆครับ แล้วอายุตั้ง 1,200 ปีนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าสมัย 1,200 ปีที่แล้วครับฝีมือช่างนะครับการทำมานะครับกว่าจะมาถึงเราเนี่ยนะครับ เหลือเชื่อไหมครับ เนี่ยฮะดูสิครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคนทุกวันนี้คนสมัยเราเนี่ยฮะจะทำอย่างนี้ได้ไหมนะฮะเนี่ยฮะดูนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะเป็น สนิมกระป๋องหรือเปล่าแล้วเขาพูดด้วยนะ สนิมกระป๋องโอวัลตินนี่ฮะมีโอวัลตินด้วยเขารู้ด้วยนะว่าเป็นสนิมของกระป๋องโอวัลตินนะครับ เดี๋ยวผมจะขอขยายหน่อยนะครับ วางพระนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ กระหนกตาม ข้างหลังท่านนะครับ สวยงามนะครับ เห็นไหมฮะ หน้าตาติดคมชัดแล้วครับ แต่ว่า ด้วยการที่ว่าท่านโดนลักคุมไว้ครับนะครับ ทำให้ เนี่ยหูด้านนี้ครับ ก็มองไม่ค่อยชัดนั่นนะฮะเนี่ยเพราะว่าเขาโดน ลักคุมไว้ครับโดนผิวลักคุมไว้นะครับเนี่ยแถวตาเห็นไหมฮะ ตาเนี่ย ดูแขนด้วยครับ มือนะฮะติดคมชัดนะครับ แต่โดนคุมไว้ด้วยลักเนี่ยฮะที่เขาบอกว่าเป็นสนิมกระป๋องเดี๋ยวมาดูกันครับมาดูกันผม ฮะ เนี่ยก็ได้คุยกับเพื่อนๆแล้ว เอากันให้สุดครับผมเนี่ยฮะดูฮะ ดูสิครับสนิมกระป๋องติดอยู่ตรงช่องแขนนะครับซอกแขนนะครับโอ้โห แต่สวยนะครับ อย่าไปแคะอย่าไปล้างเลยครับผมว่านะฮะ ซุ้มกอองค์นี้ก็2 ล้านบาทครับผมลืม บอกราคาเป็นนะครับ นะดูสิฮะ ดูข้างๆนะครับเห็นไหมฮะ นะครับอันนี้ข้างขวาขององค์พระนะ ชัดเจนนะครับ เนี่ย นี่คือ แถวบริเวณ ฐานท่านนะครับ เห็นไหมฮะ คุ้นตาไหมฮะเพื่อนๆที่ผมพยายาม ให้ดูพระประเภทเดียวกันเนี่ย หลายๆองค์เพราะ เราจะได้คุ้นตาเนาะ ผมก็ทำด้วยความหวังดีแหละครับ ไม่รู้จะหลอกเพื่อนๆไปทำไมฮะ เนี่ยฮะดูนะครับเนี่ยรอยนิ้วมือนะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เต็มๆแล้วฮะ รอยนิ้วมือของ บรรพบุรุษเราละครับ เมื่อ 1,200 ปีที่แล้วครับโอ้โหเท่มากเลยนะครับ เหลือเชื่อนะครับที่จะมีการประทับรอยนิ้วมือไว้ให้เราดูได้ขนาดนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมอีกนิดนึงนะครับ แล้วจะหลังจากนี้เราก็จะได้ไปดู กล้องกำลังขยายสูงครับ โอเคครับ เห็นไหมฮะ ดูนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะอยู่เต็มเลยครับ สนิมกระป๋องโอวัลตินครับผมแล้วก็ดูนะครับดูกระหนกนะครับ เหลือเชื่อนะครับ องค์เล็กๆนะครับแต่ชัดเจนมากนะครับดูหน้านะครับดูว่าพักท่านนะครับ เรียกว่า ส่องทีไรก็วางไม่ลงแล้วครับสำหรับพระรอดนะครับเนี่ยฮะดูเนี่ยดู สังคติท่านนะครับองค์เรียกอย่างนั้นเนาะสังคตินะครับแล้วก็ดูการวางแขนครับ เหมือนกับท่านแบมือนะครับ ใช่ไหมฮะ ในลักษณะอย่างเงี้ยนะนี่ฮะ โอเคครับ นี่ฮะดูนะฮะลายนิ้วมือเป็นร่องเลยครับแล้วก็จะมีลักเข้าไปอยู่ตามร่องนะครับ นี่ฮะ ของแท้แล้วครับเพื่อนๆไม่มีจกตากันแล้วครับ แล้วเราก็จะไปใช้ แนวทางของมารบูรพานะครับว่าจะอธิบายสิ่งที่เห็นอยู่ที่กล้องกำลังขยายสูงได้ไหมนะครับ เก๊แท้เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผม เรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับจากด้านบนสุดไป ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับเนี่ยฮะ นี่คือด้านบนขององค์พระนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือลักครับนี่คือการเปลี่ยนสภาพครับแปรสภาพของลักนะครับ ผมอาจจะพูดขัดใจ บางท่านนะครับแต่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ไม่มีแคลไซต์นะครับ เพราะว่าไม่มีทางที่อะไรจะเล็ดลอด จากองค์พระขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ครับเพราะว่าลักเขา มีผิวที่แข็งแรงมากครับเหมือนที่ผมบอกแหละครับเห็นไหมครับล้าง11ครั้งครับ ยังเหลือเลยครับ ต้องล้างด้วยน้ำยากัดกระเบื้องนะครับ11ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสที่สิ่งที่จะอยู่ข้างในครับไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาครับ ไม่มีทางที่จะขึ้นมาได้หรอกครับ ขึ้นมาที่ผิวพระเนี่ยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแคลไซต์นะครับมีครับผมยอมรับครับแต่ แคลไซต์ไม่มีแรงพอที่จะดันออกมาหรอกครับ เปราะบางนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับนี่คือกุญแจชิ้นต่อไปนะครับนี่ครับคือลักษณะของการที่ว่า แตกเป็นเม็ดนะครับเลื่อนเลยนะครับโอเคนะครับนี่ฮะ นี่ครับ บริเวณนี้เริ่มแล้วนะครับนี่ครับสนิมกระป๋องโอวัลตินครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวดูตรงยอดนี่ก่อนครับนี่เห็นไหมครับปลายพระเกศท่านนะครับ พอเห็นเนาะ บางทีผิวเขาไม่เท่ากันเราก็จะโฟกัสลำบากหน่อยนะครับนี่ฮะ อันนี้คือส่วนที่เป็นเนื้อเกินครับแล้วก็จะมีรักคุมอยู่แล้วก็จะมีการแปรสภาพเหมือนกันครับนี่ครับนี่ก็เป็นรักแล้วก็หลุดลงมาครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะเห็นอะไรมั่งแถวๆนี้นะครับ ก็เป็นการหลุดลอกของรักเหมือนกันนะครับ นี่ครับ การหลุดลอกของรักนะครับ สีดำ ก็เป็นสี ขาวใสนะครับแล้วก็หลุดไปเป็นอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะหลุดอีกครับก็จะแปรสภาพไปเรื่อยๆครับเพราะรักเขามีหลายชั้นครับชั้นสีของเขานั้นนะครับนี่ฮะ นี่คือ มาดูด้านนี้เลยแล้วกันนี่ฮะที่เต็มๆฮะเนี่ยนี่ที่เขาบอกว่าเป็นสนิมกระป๋อง สนิมหรือเปล่าครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยครับเอาตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเนี่ยเม็ดนี้ก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับสนิมกระป๋องครับผม นี่ครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ชัดเลยนะครับนี่ครับรักครับ ที่อยู่ติดทั้งหมดนั่นนะครับคือรักนะครับนี่ฮะใยฮะยังเหลือติดอยู่เลยครับเนี่ยฮะใยรักครับ นะฮะ ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับแนวทางนี้ยังใช้ได้นะครับเพื่อนๆครับ สามารถอธิบายได้แล้วจำให้ดีนะครับ ด่าผมบ้างก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเป็นเม็ดจำไว้ให้ดีนะครับ มีประโยชน์นะครับ เหมือนกับเส้นสีแดงๆที่ผมเคยชี้ให้ดูอยู่เรื่อยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ จุดอย่างเงี้ยครับที่เขาแปลสภาพนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นเนี่ยครับ เป็นเม็ดอย่างเงี้ยครับให้เพื่อนๆจำไว้ให้ดีนะครับ การแปลสภาพของรัก ในลักษณะนี้ครับจำไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เป็นเม็ดนะครับเพราะว่าเขามีการ เปลี่ยนแปลงหลายแบบนะครับเพราะว่าแล้วแต่สภาพของไอ้ ใยของเขาครับเนี่ยครับอันนี้ก็เส้นเป็นเส้นเลยครับนะครับเส้นรักนะครับผมจะลงไปเลยนะครับเสียเวลาเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับนี่ครับ ลงมาที่แถวพระพักตร์นะครับเนี่ยฮะ อันนี้หลุดหมดแล้วครับ อาจจะมอง ไม่ค่อยจะ ชัดเจนแจ่มใสมากเพราะว่าองค์ท่านจะออกค้ำๆนะครับเนี่ยฮะแต่เราก็ยังดูได้นะครับเนี่ยฮะ โอเคมาตรงนี้เลยครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ มีรักนะครับ แล้ว สุดท้ายแล้วนะครับพระองค์นี้ก็ลงรักปิดทองอีกแล้วครับเพื่อนๆครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นสีทองนะครับ ผมไม่ทราบว่าในโทรศัพท์จะเห็นไหมนี่เป็นสีทองนะครับ แล้วก็มีการแตกตัวเป็นเม็ดก็มีครับเป็นใยก็มีนะครับลงมาเลยนะครับ ลงไปอีกนะครับ อันนี้หลุดหมดแล้วนะครับ อันนี้รูปแรกเดี๋ยวอีกรูปนึงแล้วผมจะไปข้างหลังแล้วครับเนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่นะครับ นี่รักครับ หลุดแล้วครับ นี่รักแล้วเขาหลุดเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ มีทั้งแตกเป็นเม็ดจำให้ดีนะครับเป็นแตกเป็นเม็ดนะนี่ครับเม็ดทองครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยครับ ไม่เห็นใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูครับ ผมก็ นี่ครับ นี่นะฮะอันนี้รักนะครับ หลุดมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีทองติดอยู่ตามนี้ครับเป็นสีทองนะครับ ตามพื้นเพราะว่าเขาทะลุจากชั้นนี้มาอยู่ตรงนี้ครับแล้วที่ยืนยันได้คือเม็ดนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เม็ดทองครับ ทองคำเปลวนะครับไม่ใช่เม็ดทองแบบว่าเอาทองเป็นเม็ดไปวางใส่ไม่ใช่หรอกครับ ลงรักแล้วปิดทองครับอีกหนึ่ง ภาพแล้วกันนะครับ เอาตรงไหนดีครับ นี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวนะครับ เอาที่เราจะได้อธิบายกันได้นี่เอาตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ เพราะว่าผมต้องการจะยืนยันนะครับว่านี่ไม่ใช่สนิมนะครับ ไม่ใช่สนิมกระป๋องโอวัลตินนะครับ นี่ครับ อันนี้ก่อนก็ได้ครับนี่ครับ นี่คือรักนะครับ และนี่คือใยรักครับ นี่ไงติดอยู่ครับ อันนี้ใยเขาเป็นสีขาวครับ ตอนแรกเขาจะเป็นสีดำครับ พอเป็นสีดำเสร็จแล้วเขาก็กลายสภาพเพราะว่าเขาก็เหมือนกับอย่างนี้แหละครับ ลักษณะเดียวกันครับในเมื่อว่าเราเห็นว่าเรามองอะไรอยู่เราก็จะรู้หมดแล้วล่ะครับ นี่ก็คืออันนี้กับอันนี้เป็นอันเดียวอย่างเดียวกันนะครับดูนะครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับ ผมจะไปข้างหลังแล้วนะครับเนี่ยฮะดูนะฮะเนี่ยฮะ เส้นนี้นะครับ กับอันนี้นะครับ คือของชิ้นเดียวกันนะครับของลักษณะของคือของประเภทเดียวกันของชนิดเดียวกันนะครับเนี่ยครับ แต่อันนี้ครับเขาหลุดรอดมาเขาเป็นเส้นใยสีขาวนะครับ ซึ่งยาวมากนะครับแล้วก็อันเนี้ยก็คือปกติของเขาที่เขาจะเวลาเขากรองลักมาใช้ก็จะเป็นเส้นใยเล็กๆอย่างเงี้ยครับ อันเดียวกันนะครับดูความยาวสิครับ โทษนะครับดูนะฮะ ขึ้นไปครับขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ ถึงไหนครับ ถึงตรงไหนครับ ยาวเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ ที่บางทีเขาก็เห็นอยู่ในพระบางประเภทนะครับเขาก็บอกว่า เส้นพระเจ้า บางคนก็บอกแคลไซต์ที่เป็นเส้น ไม่ละครับแคลไซต์อยู่เป็นเส้นอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับโดนแตะหน่อยนึงก็หักแล้วครับ ไปข้างหลังนะครับ ผมเกรงใจครับ นานไปนะครับ โอเคครับเริ่มจากด้านบนเลยนะครับ โอเคครับตรงนี้ก็เห็นแล้วครับนะครับ นี่ฮะ นี่รักแปรสภาพนะครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับ ใยสีแดงๆครับ ไม่รู้ครับว่าพระเก๊เขาทำไมต้องเอามาแปะไว้หมด องค์เลยครับผมไม่เข้าใจครับนะครับ ช่างสรรหามาแปะเนาะเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่คือบริเวณที่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็น หลุดลอกออกไปเป็นชั้นเป็นร่องรอยของลายนิ้วมือเห็นได้ชัดเลยนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ยังติดอยู่ครับ อันนี้น่าจะอยู่ข้างบนอันนี้น่าจะเป็นร่องครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ แตกออกมาเป็นเม็ดๆก็มีฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ มาดูอีกสัก ภาพหนึ่งนะเพื่อนๆเนาะแล้วก็จะได้จบครับเพราะว่าผม กลัวจะยาวไปฮะ นี่นะฮะหาก่อนนะฮะ เอาภาพสุดท้ายกันเนาะ เดี๋ยวนะครับ เอาละ เสียเวลาเพื่อนๆ เอานี้ก็ได้ ครับเนี่ยครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ เวลาเขาหลุดออกนะครับนี่นะครับเขาหลุดออกตรงนี้หลุดออกแล้วนะครับเขาก็จะเห็นพื้นสีเป็นอย่างนี้ครับก็คือเปลือกรักอีกชั้นหนึ่งครับ และนี่เดี๋ยวเขาก็จะต้องแปรสภาพไปอีกนะครับ อาจจะอีกนานนะครับกว่าเราจะได้เห็นผิวพระจริงๆนะครับ แต่ว่าถามว่า ทำไมถึงเห็น มีลักษณะที่เป็นสีอย่างนี้ครับ บางทีนะครับที่คุมอยู่ก็ไม่ใช่ว่าหนานะครับ เรามองด้วยตาเปล่าเราแทบจะไม่เห็นครับบางทีอาจจะมองเห็นเป็นสีของชั้นข้างในฮะแต่ว่ายังเห็นไม่ชัดนะครับยังคุมอยู่นะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเขาคุมอยู่ฮะเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย ใยลักนะครับ ไม่ใช่แคลไซต์ครับ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเป็นเส้นๆเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ไม่ได้เป็นจุดไม่ได้ขึ้นมาเป็นจุดไม่ได้เป็นแคลไซต์นะครับเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจาก นอกองค์พระเข้าไปในองค์พระนะครับไม่ได้เกิดความเปลี่ยนแปลง จากในองค์พระขึ้นมาผิวนอกนะครับ ถ้า ผมไม่ได้บอกว่าความคิดของผมถูกนะเพื่อนๆครับ แต่ว่า ถ้าความคิดผมถูก คือเกิดการเปลี่ยนแปลงจากผิวข้างนอกลงไปข้างในนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปคิดว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้างในมาข้างนอกนะครับ มันเท่ากับเรา ถ้าเป็นหนังวิทยายุทธก็ฝึกวิชาไออ่าน จากท้ายมาข้างหน้าแหละครับอ่านคัมภีร์อะฮะ มันจะกลายเป็นเอาเอียงหงนะครับในมังกรหยกครับใช้มือเดินแทนเท้านะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพราะว่า ผมให้เกียรติทุกท่านครับความคิดทุกท่านบางคนคอมเมนต์มาหาผมบอกว่าแคลไซต์แคลไซต์ผมก็ไม่เคยไปโต้แย้งนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วครับว่าไม่ต้องเชื่อผมนะครับให้เชื่อตัวเองนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ